ยายกะตาปลูกถั่วปลูกงาตามประสาบนดอย ให้หลานเฝ้าคอย คอยเฝ้าดูแลถั่วงา หลานไม่สนใจจนนำพา ก็ให้อีกามากินถั่วงาของตากับยาย ตามาตาก็ตี ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ยายมายายก็ด่า ตาไม่ดีโดนสั่งสอนตามกัน อีกากำลังจะมา ตัวเรากำลังมีเรื่อง อีกาตัวดำดำเฟื่อง หาเรื่องมากินถั่วงา ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ยายมายายก็ด่า ตามาตาก็ตี ไอ้หลานคนดีชี้ไปหานายพราน นายพรานได้ฟังก็ง้างธนูขึ้นฟ้า เล็งศรไปถูกอีกา หลานใจกล้าถูกใจไปหนึ่งที ยายมายายไม่ด่า ตามาตาไม่ตี เจ้าหลานยิ้มจนแก้มปริ ไม่ถูกตีแล้วสิเรา ไม่ถูกตีแล้วสิเรา หลานเราเป็นคนดี หลานเราเป็นคนดี เชื่อฟังตากับยาย หลานเราเป็นคนดี เชื่อฟังคุณครูจนถูกชื่นชมเลยสิเรา หลานเราเป็นคนดี เชื่อฟังคำสั่งสอน ไหว้ตากับยาย เพื่อมารยาทที่ดี สวัสดี